Gamle dager liksom de holdt på med.
นี่ก็คือเป็นการบรรยายของวิทยากรนะคะในการที่แนะนำสถานที่ต่างๆ แล้วก็แนะนำวิถีชีวิตต่างๆให้กับชาวบ้านที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ
Når det var ferdig, så utnytta de varmen som var i rommet til å sette på. Derfor så snakkes det litt forskjellig om bygda her, om det da på enkelte plasser så kaller man for tørrhus. Og vi har jo kalt det her for badstue òg, da, siden vi kom i kontakt, så si, og fikk noe over til museet. Og det er altså en kombinasjonsbruk av òg, skal vi si. Først tørk kornet, og så ta seg kar. Jeg har fått vekka litt ro, så. Den har stått eh, opprinnelig så har hun stått eh, mellom Trekrem og Tvekrem.
เป็นการบรรยายของวิทยากรในการแนะนำการใช้ชีวิต
I området av det, skal vi se,
ของ
det, det er jo en
ชาวบ้านสมัยโบราณนะคะว่า
fellesbane. Altså hvis det,
เขาประกอบอาชีพอะไร
det er i området der
นะคะและแต่ละครอบครัวเขา
går mellom
ทำมาหากินอะไร
det ikke det?
กันประมาณ
Det står i området der,
นี้เนาะ
og det var felles da mellom
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการบรรยาย
der står felles.
ให้กับประชาชนที่เข้าเยี่ยมชมได้รับทราบกันว่าการดำรงชีพของชาวท้องถิ่นเขาเป็นอย่างไรนะคะเรื่องราวที่เป็นไปเป็นมาของอาชาวไวกิ้งนะคะในประเทศนอร์เวย์ที่นี่เขาประกอบอาชีพด้วยการปศุสัตว์นะคะแล้วก็ประมงนะคะเพราะว่าที่นี่ประประกอบการเกษตรไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นเป็นในโซนหนาวนะคะก็จะทำเกษตรไม่ได้ก็จะทำเป็นปศุสัตว์เลี้ยงม้าเลี้ยงแกะนะคะเลี้ยงแกะเพื่อที่จะขายขนนะคะแล้วก็ขายเนื้อนี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะเลี้ยงม้าเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนมนะคะนี่คือชาวบ้านเขาเยี่ยมชมนะคะช่วงนี้เพิ่งจะเปิดงานนะคะการเข้ามาเยี่ยมชมยังยังไม่คึกคักเท่าไหร่ต้องรอสายๆสักนิดนึงนะคะชาวบ้านหลายๆที่เขาก็จะมาชมกันนะคะมาชิมอาหารพื้นบ้านมาชิมขนมพื้นบ้านมาดูวิธีการนะคะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
Og der oppe sto det. Det var innbygd.